ทุกคนเห็นเสื้อแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ลายมืออาจจะไม่สวย แต่ว่าทุกคำพูดมาจากจิตใจนะฮะ
คุณคุ้นไหมทุกคนคุ้นไหม
ใช่แล้ว
ก็บอกว่ากติกาของการประมูลง่ายมากๆนะครับ
ครับ
ทุกคนเข้าไปกดติดตามได้เลยใน Facebook ของดูมันดิทีวีนะครับ เรามีการปักหมุดเอาไว้แล้ว ซึ่งคุณชื่นชอบศิลปินท่านไหน สามารถคอมเมนต์ได้ แล้วก็ผมเชื่อว่าในวันเนี้ยตอน1 ทุ่มตรงเราจะมีการปิดประมูล ซึ่งเราจะประกาศผลในตอน1 ทุ่มครึ่งนะครับ ดังนั้นระหว่างนี้เรายังมีเวลาในการประมูลเสื้อได้ รวมถึงร่วมกิจกรรมต่างๆได้ และที่สำคัญไปมากกว่านั้นครับ ก็คือโชว์ที่จะมาขึ้นในตอนนี้ฮะ
โอ้โห
แหมทุกคน
พวกเรายืนพร้อมกันสักขนาดนี้แล้ว
นี่เรายืนพร้อมขนาดนี้แล้วคุณคิดว่าเราจะมีอะไรมาโชว์ฮะวันนี้
ซีมีอะไรมาโชว์ฮะ
ฮะซีมีโชว์ไง ทุกคนบอกเลยว่าปกติอะโชว์แรกๆมันจะเป็นโชว์แห่งความสุข เปิดความสุขเราจะได้สุขใช่ไหมวันนี้
ใช่
วันนี้จะได้สุขแน่นอนฮะ
สุขแน่นอน
แต่ขอนิดได้ไหมคุณซีมายืนตรงกลางดีกว่า
เออ
เพราะว่าเพลงต้องบอกก่อนนะเพลงนี้ที่เราจะเปิดขึ้นมาเนี่ยนะครับเป็นเพลงในตำนาน
ถูกต้อง
ศิลปินคนที่เขาร้องเนี่ยเขาเป็นศิลปินระดับชาติไปแล้วตอนนี้
โอ้เป็นชาติไหนชาติไหน
ยังอยู่ไหมเขายังอยู่ไหม
อยู่ชาติหน้าไปแล้วครับ
อ้าว
ชาตินี้เขาไม่เอาแล้ว
อยู่นี่เนาะ
อยู่นี่ด้วยนะ
ใช่แต่ว่าพระเอก MV อยู่นี่นะ
แต่พระเอกยังอยู่นี่ไง
ถ้าใครรู้จักเราประมาณ 7-8 ปีที่แล้วจะรู้จักเพลงนี้
เฮ้ยไม่ต้องบอกไม่ต้องบอก
โอเค
มา
ครับ
โอเคซึ่งวันนี้เรามาครบเจนหนึ่งแบบนี้เราจะมาร้องเพลงเจนหนึ่งไปด้วยกันเพลงนี้ผมเชื่อว่าทุกคน
แป๊บนึงแป๊บนึงป๊อปปี้ป๊อปปี้
ยังไงฮะ
ทำใจไม่ได้เหรอ
เราเปลี่ยนจากเอาจริงยังทันนะเราเปลี่ยนจากร้องเพลง
เป็น
เล่นตลกไหม
<laughs> ทุกวันนี้เราร้องเพลงก็เหมือนเล่นตลกแล้วเพื่อนเอาจริงร้องเพลงก็เหมือนเล่นตลกแล้วตอนนี้ดังนั้นครับอยากรู้ว่าเป็นแฟนพร้อมที่จะดูโชว์พิเศษแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว music มา
สีไปเลยพระเอก MV
เราให้ป๊อปปี้นำร้องเลยฮะ ไปป๊อปปี้
จะมีเรื่องเรา
ใครร้องได้ช่วยกันร้องเร็ว
หยุดคิดสักที ในเวลานี้เลิกฟุ้งซ่านตัวเองมันจบไปแล้วเขาจากไปแล้วแค่เพียงหันมอง
ว่าทุกคน
ว่าใคร อยู่ตรงนี้ บอกเธออยู่รู้ไหมเอาเขาบนหัวออกสักที เศร้าไม่อยู่แบบนี้มาก็ไม่บอกนะรู้ไหม ขอบอกเธอได้ไหม ถ้าหากเธอตายไปทำไง ฉันจะอยู่ยังไงถ้าไม่มีใคร ให้คอยเยี่ยมเยียน รู้เธอไม่เทียบคนใหม่ของเขาและฉันเองก็ดูโง่กว่าเขาทำได้เพียงมาบอกกับเธอเบาๆอยากจะเธออะไรแต่ฉันก็ต้องเลือกเขาฉันแค่ไม่อยากให้คนอย่างเธอต้องเศร้าฉันแค่ไม่อยากให้เธอได้คิดถึงเขา
That is so sweet. ร้องเป็นไหมเนี่ย
ฉันรู้ดีว่าเธอไม่ลืมเขาฉันแค่หาอะไรใหม่ๆเธอลืมเรื่องเขาพร้อมกัน
ว่า
หยุดคิดสักที ในเวลานี้เลิกฟุ้งซ่านตัวเองมันจบไปแล้วเขาจากไปแล้วแค่เพียงหันมองว่าใคร อยู่ตรงนี้ บอกเธออยู่รู้ไหมเอาเขาบนหัวออกสักที เศร้าใจอยู่แบบนี้มาก็ไม่บอกนะรู้ไหม ขอบอกเธอได้ไหมถ้าหากเธอตายไป ทำไง ฉันจะอยู่ยังไงถ้าไม่มีใคร ให้คอยอยู่ได้ไหมเอาเขาบนหัวออกสักทีเธอ เศร้าใจอยู่แบบนี้มาก็ไม่บอกนะรู้ไหมว่า ขอบอกเธอได้ไหม ถ้าหากเธอตายไปทำไง ฉันจะอยู่ยังไงถ้าไม่มีใคร ให้คอยอยู่เอ้ยโย ก็บอก จะทำยังไงเธอไม่ต้องมองใครเธอมีพวกเราอยู่ในใจแล้วก็ดูกันสิเธอจะร้องให้ฉันทำไมเอาก็ดูกันสิเขาจะไปไหนก็ไปเธอไม่เข้าใจ All of my you gonna say you and me you love the us the front go for to love me yes you do many game just you many game really game hold it หยุดคิดสักที ในเวลานี้เลิกฟุ้งซ่านตัวเองมันจบไปแล้วเขาจากไปแล้วแค่เพียงหันมองว่าใคร อยู่ตรงนี้ได้ไหม
พร้อมกันทุกคน
และก็อยู่รู้ไหมอยากให้เธอหายเศร้าสักที เห็นเศร้าอยู่แบบนี้ใจคอฉันไม่ดีรู้ไหม ขอบอกเธอได้ไหมถ้าเธอขาดใจฉันทำไง ฉันคงอยู่ไม่ไหวก็คงเสียใจ ไม่แพ้กัน โอ้ฉันรู้ว่าเวลาจะช่วยรักษาในตัวของนั้นเองแค่เพียงลองคิดตั้งสติสักนิดแล้วเธอจะเห็นความรักที่มี อยู่ในใจ
สุดยอดครับ ขอเสียงเจนหน่อยแล้ว ก็บอกแล้วว่าไปเล่นตลกดีกว่าร้องเพลง
อยากจะบอกว่าพวกเราก็ลุ้นคนดูก็ลุ้นนะ
ทอมมี่นี่บอกทอมมี่ช่วยร้องหน่อย
ร้องไม่ได้พี่
เอาจริงนะ ฟังดูดีๆอ่ะพี่ลองฟังจังหวะเพลงดิจังหวะยากโคตร
เออยากโคตร
ใช่คิดดูดิว่าผมผ่านสิ่งนี้มาได้สุดยอดขนาดไหนอ่ะ
ใช่ถ้าใครอยากฟังเพลงนี้เข้าไป ดูใน YouTube ว่าปลอบนะฮะ
อ๋อเขาบอกว่า
พูดนานกันแล้วเดี๋ยวจะลงเลย
เดี๋ยวจะกินเวลาคนอื่น
ขอบคุณครั บ
โอเค
โอเค
ฝากด้วยนะครับเจนหนึ่งครับ
ครับบ๊ายบาย
ขอเสียงกรี๊ดให้กับเจนสอง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห
ดูมันดิ gen 2
รู้สึกแปลกๆเรามาแนะนำตัวก่อนไหม
โอเค
ไม่ต้องแล้วเหรอ
เผื่อใครยังไม่เจอเรา
เอาแบบรวดเร็วชื่อเล่นพอ
โอเคครับ
อ่ะ หนูนิวครับ
ออฟนะครับ
เจมส์สูครับ
ติวเตอร์ครับ เนทครับ แต่จะบอกว่า gen 2ทำไมเรามีแค่นี้ จริงเป็น gen ที่คนน้อยสุดเลย ใช่คนน้อยที่สุดเลย
ต้องบอกว่าเราคือ gen ที่อบอุ่นที่สุดเลยนะ
ไม่อบอุ่นคนละแบบแล้วกัน เพราะว่าทุก gen ก็อบอุ่นหมดแหละ
ใช่ใช่แล้วก็ที่เราขึ้นเวทีด้วยกันครั้งล่าสุดนี่ปีที่แล้ว
คือนานมาก
ตั้งแต่เรายังเป็นเด็ก
แล้วตอนนี้เป็นยังไง
ตอนนี้โตเป็นผู้ใหญ่แล้วเป็นวัยรุ่น
อ๋อ
เป็นวัยรุ่นอยู่
เริ่มโตขึ้นมา
อะไรนะ
ไม่มีอะไรต่อได้เลย
ไม่คือจริงๆแต่ละ gen เขาจะมีโชว์ของเขาใช่ป่ะแล้วเอาจริงๆเพลงที่เราจะจัดมาโชว์ใน gen 2เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนร้องได้และทุกคนจะช่วยกันร้องแน่นอน
เพลงชาติ
เพลงชาติ
ทุกคนรู้ไหมพวกเรา gen 2จะร้องเพลงอะไรกันครับ
เฮ้ย
รู้เลยเหรอ บอกว่าเพลงชาติไม่รู้เลยเหรอ
เพลงชาติของดูมันดีเพลงชาติดูมันดีไม่ใช่เพลงชาติไทยนะทุกคน
ไม่ใช่
ก็ร้องนะครับผมโอเคมา
โอเคก็
ครับผม
โอเคก็ผมเชื่อว่าทุกคนอ่ะร้องกันได้แน่นอนก็พวกเราอยากให้ทุกคนช่วยร้องเลยนะครับผม
โอเคครับผม
ครับ
เธอรักใครครับผม
ช่วยร้องได้นะครับทุกคน
เอ้เฮ้
พร้อมไหม
Let's go.
หากเธอเคยรักใคร เธอก็คงเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้ เข้าใจที่ฉันทำให้เธอแบบนั้น มันคือความรักที่ให้เธอจากฉัน ไป รักคือสายลมของความสุขรักคือหัวใจที่เป็นสบายรักคือเรื่องราวที่เดินผ่านบอกว่าฝันรักฉันคือเรื่องจริง เธอไม่เคยต้องยอมใคร แต่ทำไมต้องยอมเธอ รักคนเดียวต้องรักแค่คนเดียว รักคือเรื่องเศร้าที่ฉันพิสูจน์รักเติมให้เต็มได้ทุกๆอย่างรักทำให้เราสองคนต่างต่อเติมความหวังในหัวใจ Netflix ใครเต้นได้บ้าง ความรักแท้มีจริงต้องมีใครทำ หากเธอเคยรักใคร เธอก็คงเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้ เข้าใจที่ฉันทำให้เธอแบบนั้น มันคือความรักที่ให้เธอจากฉัน เพียงต้องการให้เธอได้รู้นะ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  ความรักที่ให้เธอจากฉัน เพียงต้องการให้เธอได้รู้ อยู่กันที่สองนี่สักครู่รักขนาดนี้ที่เคยจะลองกันดู รักคือคนแรกไม่มีคนแทรกไม่พูดมากแต่รู้ไหมหัวใจมันคนค่ะ อยู่นิ่งๆที่จริงเล่นกับไฟข้างในรู้ไหมผมเป็น crazy พูดมากมากคนเป็นกลางไม่ได้เซ็กซี่ไม่มีมากนี่เสียแต่ผมจะนุ่มจะดีจะได้ก็แต่ว่าไม่
ว่าไงฮะ
หากเธอเคยรักใคร เธอก็คงเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้ เข้าใจที่ฉันทำให้เธอแบบนั้น มันคือความรักที่ให้เธอจากฉัน
อีกหกหนึ่งร้องพร้อมกันทุกคนเลยนะครับผม
Let's go. หากเธอเคยรักใคร เธอก็คงเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้ เข้าใจที่ฉันทำให้เธอแบบนั้น มันคือความรักที่ให้เธอจากฉัน เพียงต้องการให้เธอได้รู้ เธอไป เขียนความรักมาให้ฉัน เพียงต้องการให้เธอได้รู้ เพียงต้องการให้เธอ ได้รู้
โอเค เรียบร้อย
และตอนนี้พวกเขาก็พร้อมกันแล้วนะครับผม
ขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับ DMD Gen 3
วุ่นวายมากไม่ได้ขึ้นเวทีด้วยกันนาน
สวัสดีครับ
สวัสดีพร้อมกันไหม
ได้อะ
DMD ดูมันดิ Gen 3นี่นะ
โอเค
โอเคนะหนึ่งสองสามสวัสดีครับพวกเรา ดูมันดิ Gen 3
มีใครรู้ไหมครับว่าเราจะโชว์เพลงอะไร
ไม่รู้เลย
เซอร์ไพรส์
เฮ้ยเรามาแนะนำตัวก่อนนะครับ
ครับผม
เริ่มจากฝั่งนี้ครับ
อ้าว
สวัสดีครับผมลาเต้ครับผม
สวัสดีครับผมเติ้ลครับ
สวัสดีครับผมเฟิร์สวันครับ
สวัสดีครับผมเจมส์ครับ
สวัสดีครับผมตีตีครับ
สวัสดีครับเก่งอลิสครับ
สวัสดีครับผมน้ำปิงครับ
สวัสดีครับผมก้องจิโร่ครับ
สวัสดีครับโทมัสครับ
เป็นไงบ้างครับทุกคน
ตื่นเต้นนะ
นะจริงไหมครับพร้อมไหมครับ แล้วพวกเราพร้อมไหมครับ
โอ้โห
ช่วยกันร้องด้วยนะครับทุกคนโอเคไหมโอเคเนาะ ขอบคุณครับ
คือทุก เวลา ฉันดูออก
น่ารักไหมครับทุกคน
พี่ๆก็น่ารักเหมือนกันครับ ครับผม ก็ ไม่รอช้านะครับ ไปดูน้องๆ New Gen
4ดีกว่าครับ
เขาจะมาในเพลงอะไรครับ
นั่นน่ะสิ
อ้าว spoil หรือเปล่า
spoil หรือเปล่า
อ๋อเราบอกไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ใช่
น้องๆ Gen 4พร้อมพี่ๆ Gen 4พร้อมกันไหมครับ
พร้อมพร้อมพี่ๆบอกพร้อมครับ
พร้อมครับงั้นเราลงกันนะ
ได้ครับงั้นขอส่งต่อเวทีให้ดูมันดิ Gen 4ครับ สวัสดีครับพวกเราดูมันดิ Gen 4ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเลยครับผม เจล่ะ
สวัสดีครับผมเจเจครับผม
สวัสดีครับแม็กครับ
สวัสดีครับยูจินครับ
สวัสดีครับเคครับ
สวัสดีครับอูครับ
สวัสดีครับป๋อครับ
สวัสดีครับผมอมกฤษครับ
เย้
ว้าว
ครับผมวันนี้นะครับพวกเราดูมันดิ Gen 4นะครับก็จะมาร้องเพลงที่ชื่อว่า Perfect Match ครับผม ใช่เราก็เพิ่งถ่าย MV กันไปนะครับผม
ยังไงก็ฝากติดตาม MV ด้วย
มาในเร็วๆนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับรอติดตามนะครับ ใช่อันนี้เป็นพวกเรา
ทุกคน
พร้อมกันไหมครับ
พร้อมไหมครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยครับ
Hey เธอ จะฉันเธอ มือเธอ
ฉันและเราก็เหมาะกันดีเธอว่าไหม เหมือนหัวใจของเราตรงกันจนหวั่นไหว เธอน่ารักที่สุดลงลอยจนเพ้อไป 'Cause we are perfect match oh perfect.
Match So surprised ไม่คิดจะมีใคร ที่น่ารักเหมือนโดนสะกดไว้ จับจ้องไป เย้ายวนชวนหลงไหล อยากเข้าไปทำความรู้จักเอาไว้ Free free tonight เธอว่างๆอยู่ไหม ออกมาหากันสักครั้งได้ไหม แค่ต้องการอยากจะมองอยากจะลองดูสักครั้งเพื่อเธอเข้ากันได้ดีกับฉัน ฉันว่าเราก็เหมาะกันดีเธอว่าไหมเหมือนหัวใจของเราตรงกันจนหวั่นไหวเธอน่ารักที่สุดลองลอยจนเคลิ้มไป 'Cause we are perfect match, oh perfect match.
If you want me now, you just call me. I can be your girl เลยในทันทีมองกระจกเข้าไปดูและคงดีใครเหมาะกับเธอที่สุดในดินแดนเนี้ยฉันไม่ควรจะอยู่คนเดียว I guess so 'cause I need you by my side I think so. Me and you, you and me แล้วมันก็คงจะดีจะได้เธอว่าไม่ดี
Free free tonight เธอว่างๆอยู่ไหม ออกมาหากันสักครั้งได้ไหม แค่ต้องการอยากจะมองอยากจะลองดูสักครั้งเพื่อเธอเข้ากันได้ดีกับฉัน ฉันว่าเราก็เหมาะกันดีเธอว่าไหม เหมือนหัวใจของเราตรงกันจนหวั่นไหว เธอน่ารักที่สุดลองลอยจนเคลิ้มไป 'Cause we are perfect match, oh perfect match.
ขอเสียงกรี๊ดดังๆกับน้องเจนซี่ โอ้ยสุดยอดมากโอ้โห